งบประมาณ สองแสน ได้อะไรบ้างไปดูกันครับ เราทดลองรีบๆนะ เดี๋ยวอาจารย์มา step step รถที่ยกมาเท่าๆกัน
สิบนี่ถือว่าขับสบายครับวันนี้จะมี
เฮ้ย ไม่ใช่ สวัสดีครับ วันนี้มากับ แอด Raptor นะครับ
ครับสวัสดีครับจิ๊บ Raptor นะครับ
นะครับ วันนี้เราจะมาบอกว่างบประมาณ สองแสน นะครับ ในอุปกรณ์ตกแต่งของ Raptor นะครับเจ้า
ใช่
Raptor วี หก ของเราเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างแล้วได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายในช่วงชุดหน้าให้ฟังนะฮะ เดี๋ยวเราพามาดูครับนี่ อย่างแรกเลยครับ ก็คือการ์ดไฟหน้า เห็นไหมครับ การ์ดกันแมลง แล้วก็กันไฟแตกนะครับ นี่ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งจาก Ford นะครับ เป็น accessory แท้นะครับ ต้องบอกนะครับ ย้ำว่าแท้
นี่ไงนี่ไงบ่งบอก
นะครับ นี่โคตรเหนียว เพราะว่าเราเดินทางหลายจังหวัดแล้ว
ถูกต้อง
นะครับ เดินทางหลายจังหวัดใช้งานจริงทุกอย่างจริงนะครับ
ใช่
ดูจากง่ายๆครับ ดูจากกันชนหน้าเนี่ยสะเก็ดหินมาแล้วครับแต่
อ่าเนี่ยเริ่มมีแล้ว
ใช่ แต่บอกว่าไฟหน้าเราจะไม่ลายนะฮะ
อืม
ต้องเข้าใจคนอารมณ์คนใส่แว่นเลย
อ่า
คนใส่แว่นขี่มอเตอร์ไซค์อะครับ
ใช่
ตาไม่เจ็บ แต่หน้านี่ช้ำเลย <laughs> นะครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้
<laughs> ป้องกันอืมป้องกันได้
นี่ป้องกันได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ นี่ไฟบาร์
อืม
เพิ่มทัศนวิสัยในการขับ เห็นไหมฮะนี่ นี่นี่ไฟบาร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีของไฟบาร์ตัวนี้นะครับ ขาตรงรุ่นนะครับ
ไม่ต้องแปลง
ไม่ต้องแปลง
ใช่
เราสามารถใส่ตามตำแหน่งเดิมของรถได้เลย
ใช่
นะครับ เราจะวางตำแหน่งแล้วก็ใส่ได้เลย ตัวนี้มีให้เลือกสองอย่าง ให้เลือกสองสีนะครับ
ใช่
มีสีดำเป็นโคมดำกับโคมใส
ถูกต้อง
นะครับ นี่ อันนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ลืมเมื่อกี้ลืมบอกการ์ดไฟหน้า การ์ดไฟหน้านะครับ ราคา สามพันห้าร้อย นะครับ ติดตั้งที่เราหรือให้เราส่งก็ได้นะฮะ
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ นี่ ตัว cover กระจกมองข้าง นี่ครับ Ford Performance นะครับ จะเป็นงานคาร์บอนนะครับ ตัวนี้เรียบเนียน เราแค่ cover คือการติดกาวนะครับ ไม่ได้มีการแกะของเก่าออก สามารถใช้งานได้ตรงๆเลยนะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่
สิ่งที่สำคัญอีกแล้ว
ไม่ใช่สิ่งที่ป้องกันใต้ท้องของเรานะฮะ
อ่า ใช่
จุดนี้เลยต้องบอกกันว่ามันเป็นสิ่งสิ่งที่เขาเรียกว่า
อ่า
เอ่อ protect ใต้ท้องเนอะ
ใช่
ก็คือการ์ดกันแข้ง
ของเดิมอ่ะมันมีชิ้นบาง
ครับ
อ่ามันเป็นชิ้นเล็กๆบางๆแต่คราวนี้เราใช้รถแบบนี้เอาไม่รู้ว่าจะไปลุยหรือว่าจะไม่ลุยใส่เพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับ
อ่า ครับ อ่า อ่า
ก็จะเป็นการแข้งอลูมิเนียม
ครับ
คันนี้นะครับจะยาวจากอ่างน้ำมันเครื่องจนถึงเอ่อ transfer หลังทันเกียร์ transfer หลังเลยใช่
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้มีให้เลือกสอง choice
อ่า
นะครับ จะมีงานอลูมิเนียมนะครับ
ใช่
แล้วก็งานเหล็กนะครับ งานอลูมิเนียมนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่ เก้าร้อย บาทนะครับ งานเหล็กราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ เหล็กกับอลูมิเนียมต่างกันที่น้ำหนักนะครับ ความเหนียวความแข็งแรงพอๆกันต้องบอกเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ต่างกันเรื่องราคานะ
ใช่ถ้าใครอยากดูคลิปที่ว่าไป test การแท้ง
อ่า
ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วดูครับ
คลิปอันนั้นที่เราได้ทดลองเนี่ย
อ่า
เราทดลองจากงานอลูมิเนียมนะ
ใช่
ลากเลย นี่แล้ว
ดูว่ามันจะเหนียวจะขาดไหม
แล้ว
อ่า
แล้วแล้วผลสุดท้ายผลสุดท้ายชิ้นที่เราทดลองนะครับ ก็อยู่กับรถผมครับ ผมก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้ครับ
ใช่
ก็ถึงบอกว่ามันใช้งานได้จริง
ถูกต้อง
นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่อง ล้อยาง
อืม
นะครับ ล้อยางเนี่ยก็จะมีให้เลือกอีก
อ่า
อ่า อย่างอย่างสไตล์สไตล์รถผมคันนี้นะครับ
ใช่
คันดำ เจ้าคันดำนี้นะผมเลือกยาง
อ่า up size ขึ้นมา
อ่า จากของเดิมมันเป็น
อ่า
สองแปดห้า
สองแปดห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ด
อ่า
อ่า
คันนี้เป็น
เป็นสองเก้าห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ด
อ่า
อ่านะครับ
นะครับ อันนี้ผมขยับไซส์ขึ้นมา แล้วก็แม็กนะครับ ผมเลือกมันเป็น แม็กเอ่อ Beadlock นะครับ ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง เขาเรียกสไตล์บาจา
ถูกต้อง
แต่เรายังอิงอยู่นะครับ อิงอยู่ว่าเราอยากได้คำว่าขอบ สิบเจ็ด
ถูกต้องเราต้องการเนื้อยางที่มีความหนานิดนึงแล้วก็ใช้ในแบบว่าคิดว่าไงแบบลุยสบายๆนุ่มนวลติดความนุ่มนวลอยู่
อารมณ์บาจา ใช่ อ่า ครับนี่ก็จะได้อารมณ์แบบ
อ่า
สไตล์แบบว่านุ่มนวลยุบเยอะๆนะครับแก้มยางอ้วนๆ
ใช่ อ่า ใช่สไตล์บาจาแหละ
นะครับ ใช่
อ่า
แล้วก็ เบอร์ยางนะครับ จะใหญ่กว่าเดิมหนึ่งเบอร์ ลูกค้าถามว่าส่วนใหญ่ถามว่าใส่เบอร์นี้เลี้ยวติดไหม
อืม ใช่
ติดไหมครับ
อันนี้ไม่ติดครับเพราะว่าเราใส่เป็นออฟบวก
อ่า อันนี้บวกเท่าไหร่ครับ
บวกอันนี้บวกสิบสอง
อ่า บวกสิบสอง
ครับ
ก็ถือว่าพ้นแล้วก็ match พอดี คันนี้ยังไม่ได้ยกเลย
ใช่ ยังไม่ได้ยก
ยัง step แบบเดิมๆ ยังไม่ได้ยกเลยนะฮะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวพาไปดูด้านละอ๋อ นี่อีกอย่างหนึ่ง
โชว์ฝากระโปรง
ลืมเลยโช้คฝากระโปรง นี่ตัวตัวผ่อนแรง
ใช่ไป อืมมีอีกอีกหนึ่งตัว
นะครับตัวผ่อนแรง ต้องบอกก่อน รถเดิมไม่มีมาให้อ่ะ รถของศูนย์ไม่มีมาให้ หรือว่าตัว ดีเซลจะมีมาให้ก็ไม่รู้นะ
อืมไม่แน่ไม่มั่นใจต้องรอชม
อ่าแต่ตัวดีเซลที่เขาบอกเป็น bi-turbo เนี่ย ไม่รู้มีมาหรือเปล่า
นี่มือเดียวเห็นไหม
อ่า
อ่า
แต่วันนี้ใน วี หก นะครับ ใครอยากได้ชุดโช้คฝากระโปรง ใส่โดยหัวน็อตไม่ขยับ
ถูกต้อง
นะทำไมอ่ะซีเรียสเรื่องอะไรเรื่องหัวน็อตขยับเนี่ย
ก็ลูกค้าบางคนอาจจะกลัวในการขยับน็อตฝากระโปรงในการซื้อขายรถครั้งต่อไปอย่างเงี้ยรถโดนมาหรือเปล่านี่เราเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้เลยจบ
ครับ อ่า อ่า ตัดปัญหาเลยก็คือ
ใช่
มีขาจุดยึดบนล่าง
เป็นขาใหม่แข็งแรงทนทาน
ขาใหม่ อ่า
อ่าไม่มีบิดไม่มีงอนี่ดึงข้างเดียวก็ลงได้มา
อืม เฮ้ย เดี๋ยวไปดึงรถมึงบ้างดิ
ไม่ดึงหรอก อ่า
<laughs> นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นชุดหน้า เดี๋ยวผมพาไปดูชุดหลัง นะ ชุดหลังมีไงบ้าง
ไปชุดหลังนะครับฮะ
นี่รถใครเนี่ย โอ้แต่งโคตรแก่เลยเยอะโอ้โห
ยืมเข้ามา อ่าคันนี้นี่เลยที่ว่าเป็นสไตล์ ยางเดิม
อ่า
เปลี่ยนล้อใช้แบรนด์ใช้ล้อเป็นแบรนด์ เค เอ็ม ซี
อือหือ
นะครับรัดกับยางเดิมครับใช้เป็นยางสองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะครับเป็นยาง บี เอฟ นะครับติดกับรถมาเลย
ต้องบอกก่อนว่า
อืม
สำหรับใครที่ใช้ยางจากรถโรงงานมาเนี่ยอยากได้
ใช่ ยังอยากใช้ยางเดิมอยู่
ใช่อยากใช้ยางเดิมแล้วอารมณ์เขาเรียกว่า
อ่า
fitment รถให้มันออกมาข้างนอกเนี่ยบางคนที่บอกว่าของเดิมมันหุบไปในรถอ่ะ
ถูกต้อง อืม
อยากให้มันออก
ใช่
เลือกล้อครับ
เลือกล้อ
เลือกล้อที่ match กับรถเลย
หา หาสเปคที่มันที่เราชอบ
อ่า ครับ
อ่าหรือว่าถ้าไม่เข้าใจสเปคยังไงโทรมาถามครับเดี๋ยวแนะนำให้ใช่
นี่ คันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของรถนี่คือแต่งแบบสไตล์แบบว่า ลุง
เฮ้ย
เรียบเรียบ
เรียบหรูลุย
เออเถอะมึงยังไม่เคยลุยเลย
<laughs> อ้าวไป
คันนี้ก็เลยเลือกเลือกเป็นล้อ เค เอ็ม ซีนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตมันก็จะพอดี
เค เอ็ม ซี พอดีซุ้ม
พอดีซุ้มเลยไม่ยื่นใช้ยางเดิมได้เขาเรียกว่า
อ่า ไม่ยืดยางเดิมได้ งบประหยัดก็หล่อได้
เอ้ยได้ป่ะไม่กูบัฟหน่อยไม่ได้เลยไม่ได้เลย
นี่อย่างนี้ดีกว่า อืม ไปด้านหลังนี่ด้านหลังเอาใกล้ๆตรงนี้ก่อนเลยใกล้ๆล้อ
นี่ อ่าอ่าอ่า
ก็การ์ดเซนเซอร์ตัวนี้นะยังไม่ได้ยังไม่ได้ชี้ไป
อ๋อ อ่า
นี่ครับการ์ดเซนเซอร์ก็จะมีการ์ดเซนเซอร์ที่เวลาอาจจะมีโดนหินโดนอะไรที่โดนทำให้เซนเซอร์เสียหายตัวนี้ป้องกันครับไปดูด้านหลังอีกชิ้นหนึ่ง
การ์ดกันเซ็นเซอร์อ่ะยังนะมันยังต้องมีไอตัวการ์ดกันกรองเบนซินอีก
อ่ายังไม่จบอีก <laughs> ใช่มี
อ่าตัวนั้นมันมีประโยชน์ที่สุดเลย
มีประโยชน์
ถ้าเราไม่ใส่
ถ้าไม่ใส่มันก็มีสิทธิ์ในการวิ่งในการลุยไรหินมันอาจจะไปโดนได้อ่าเพราะว่ากองเบนซินตัวนี้จะไม่มีอะไรบังเลย
อ๋อ
อ่าเห็นกองเปลือยๆเลย
อ๋อตัวนี้เรา ใช่เราทำไว้
ถาม
cover
cover
อ่าเพื่อป้องกันนะฮะ
อ่าแล้วก็เวลาใส่เนี่ยไม่ต้องแปลงน็อต
อ่าเป็นขาตรง
อ่า ขาตรงรุ่น
อ่า
ไปด้านหลัง
อันนี้อันนี้ที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า
อ่า
tow bar
ใช่บางคนก็เรียกเรียกว่าหูลากเรือคานลากเรือ
ครับ อืม
อะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วมันก็คือ tow bar นั่นแหละ
ครับ
อ่า tow bar นี้เราก็ใช้เป็นสเปคออสเตรเลียเลย
อืม
อ่าถามออสเตรเลียมันแตกต่างกับปกติยังไงก็คือตรงรุ่นน็อตไม่ต้องขยับถอด tow bar ชิ้นเดิมที่ไม่มีหูลากติดรถมาถอดออก
ครับ อืม
ใส่ชิ้นใหม่ก็จะมีเป็นหูลากชิ้นนี้อ่าแล้วก็จะมีสเปคบอกเลยครับว่าเอ่อรับน้ำหนักได้เท่าไหร่เท่าไหร่อ่าอันนี้คือเป็นของแท้แน่นอน
อืม อ่า
อ่า
อันนี้
รองรับน้ำหนักตามสเปคเลย
อัน อันเนี้ยมันจะไม่จบแค่ tow bar อย่างเดียวครับ
ใช่มันก็จะมีฝาปิดอ่า
พลาสติกอีก อ่าพลาสติกปิดครอบ
เพราะว่าของเดิมอ่ะมันจะไม่มีตัวเว้า
ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวเว้าแล้วก็ต้องใส่ชิ้นนี้ด้วยแต่ถ้าอยากประหยัดน่ะแต่มันไม่หล่ออ่ะ
อืม เป็นวาล์วตรง ครับ โอ้แค่พันห้าเอง
อ่าต้องใส่
นิดเดียวเองทีเดียวครับก็เท่ากับว่าในชุดชุดหลังครบๆมีหัวบอล
ต้องใส่อืม ใช่ ถูกต้อง
นะครับประมาณ สองหมื่น กลางๆ
สองหมื่นกลางๆใช่
นะครับ สองหมื่น กลางๆแล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งแรกเลย
อ่า
ท่อดำนะครับ
ท่อดำท่อดำ
ใน ในสเปคออสเตรเลีย
อ่า ใช่
เขาให้มาเป็นท่อดำแต่บ้านเรามันเป็นท่อเงิน
อ่า ถูกต้อง
ก็เลยขัดใจเรา
ก็เลยต้องทำให้เป็นสเปคออสเตรเลีย
อ่าอันนี้ท่อดำด้วยการพ่นนะครับเป็นสีทนความร้อน
อ่า ใช่ครับ อืม
นะครับเป็นสีทนความร้อนพ่นสไตล์ท่อดำ
ใช่ ใช่
อ่าตัวนี้ราคาไม่แพงครับอยู่คู่ละ สามพันแปดร้อย นะครับราคาไม่แพงเลย
ถูกต้องครับ ก็บางบางอาจจะเป็นท่อแต่งที่เป็นถ้าอยากได้ท่อดำเป็นแบบนี้ก็สามารถเอ่อสั่งมาพ่นได้
เลือกอ่า
อ่าสั่งมาทำเป็นสีกันความร้อนได้ครับเราก็
ใช่
ใช้เวลาทำประมาณสี่ชั่วโมงต้องมีครับ
สี่ชั่วโมงอ่า
อ่า
อีกอย่างหนึ่งครับ ขาดไม่ได้เลย
อืม
โชคฝาปิดท้าย นี่ คือตัวผ่อนแรง
ถูกต้อง
ตัวผ่อนแรงปกติถามว่า Ford เนี่ย เขาเรียกว่ามันจะมีสปริงมาอยู่แล้ว
ใช่ในการปิด
สปริง
ที่เบาแต่ว่าเวลาปล่อยลงเนี่ย
อ่า ที่เบาขึ้น อ่า เขาไม่มีตัว safe
ใช่
อ่า
นี่เวลาเราปล่อยลงนะครับเวลาเด็กจะมาเปิดฝาท้ายเรา มันก็จะผ่อนแรงแล้วไม่โดน
เด็กนี่คือเด็กสาวๆหรือว่าไง
เฮ้ยลูกๆอะไรเด็กๆเงี้ยอ่าก็จะ
อ๋อลูกๆอืม
แล้วก็ขาก็จะตรงตรงรุ่นหมดเลยไม่ต้องแปลงอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ
นี่
อ่า ถ้าใครอยากได้แบบนี้ ทำไงต่อครับ
ติดต่อครับอีกอย่างหนึ่งนี่ยังไม่หมด
มันมีก่อน
ฝาปิด
อ้าวเออใช่
นะครับ ฝาปิดแต่คันนี้
อ่า
ยังไม่ได้ใส่
ใช่
เพราะว่าอะไร
รออยู่
รออยู่เพราะว่า
รอตัวใหม่
ของต้อง ของต้องบอกนะครับของเนี่ยฝาปิดกระบะเนี่ยตอนนี้เรามีให้เลือกสองอย่างนะครับ
<laughs> ใช่
มีทั้งแมนนวลมีทั้งไฟฟ้า
อ่า
นะครับมีมีทุกอย่างเลยแต่คันนี้บางทีเขาขนมอเตอร์ไซค์มากก็เลยอาจจะยังไม่ได้ใช้
ใช่
นะครับแต่ต้องบอกว่าสำหรับใครขนสัมภาระหนักๆใครต้องบอกว่ามันจะมีประโยชน์ตอนที่ ที่เราบรรทุกบรรทุกเอ่ออย่างเช่นกระเป๋าเดินทางเนี่ยปกติเราต้องไว้ในรถแต่เนี้ยเราสามารถไว้ข้างหลังนะฮะแล้วเราปิดฝาปิดได้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ ต้อง
ฝาปิดมาถึงเนี่ยแล้วเราล็อกรถเนี่ยเท่ากับว่าตัวนี้มัน cover มากเลย
ต้อง
ราคาเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ สามหมื่น บาท
อืม
จบตัวท็อปสุดประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับจริงๆถือว่าไม่ได้แพงนะ
ใช่ ใช่
มันป้องกันด้วยนะครับ
ใช้งานได้จริง
ปกติเราจะของไว้ในเบาะเรามาไว้ข้างหลังเนี่ย ข้างในรถเราก็จะนั่งได้เต็มห้าที่นั่ง
อืม
นะห้าที่นั่งเต็ม
ใช่ ใช่
ลูกนอนหลังได้อันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มาก
ใช่ครับ
ผมมองว่าสำคัญมากเลยนี่แล้วก็ฝากนะครับอันนี้ก็คร่าวๆเคสประมาณนี้อยากจบแบบครบๆนะฮะ
อืม
งบประมาณ สองแสน ครับนะงบประมาณ สองแสน ก็จะได้ ของที่เทพๆเลยแล้วก็ใส่ในสไตล์นี้นะครับ
ใช่
ใครอยากได้อุปกรณ์ตกแต่ง Ford นะครับมีตั้งแต่ Next Gen Everest Raptor นะครับ ทักเรามาได้เลยครับช่องทางเพจนะครับ JAAF Auto Tire นะครับหรือเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหกห้าสี่ห้า
นึกว่าจะเอาเบอร์กูอีกแล้วนะครับเบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง นะครับ
ใช่ครับ
ติดต่อแอปมาได้เลยครับก็วันนี้ทาง JAAF Auto Tire ขอฝากไว้แค่นี้นะครับงบประมาณ สองแสน จบครบหล่อหล่อครบจบเด้อ่าหล่อครบจบงบประมาณสองแสน
อ่า เหมือนกันนะ อืม
หล่อครบจบงบประมาณ สองแสน นะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
With my niggas bad, cause they can't take shit. See the niggas that they can't get the suburbans all in. We ride, we got all that. Come and clean this summertime. Cause the niggas we throwing bitches that we talking up. Go up in this village, click, coming so damn quick. Real niggas not by Rich so think you can handle it. Now we get it, that's your I suggest you tell your mama, cause your son just got caught up in the mist of summer. With my niggas bad, cause they can't take shit. See the niggas that they can't get the suburbans all in. We ride, we got all that. Come and clean this summertime. Cause the niggas we throwing bitches that we talking up. Go up in this village, click, coming so damn quick. Real niggas not by Rich.